นี่ครับดูการวิธีการขึ้นตาลครับนี่ครับ
ดูวิธีการลง
อยู่ยอดตาลโน่นเลยครับโน่น
พอยัง
นี่ครับ
ฮะ
ทำบะองค์ขึ้นไปครับ
มามามานะครับผม
ครับ
เออเอา
จับผมไม่ได้นะ
เออ
หมดบานเลยนะ
เอาเอาเอา
หมดเยอะครับต้องรีบลงครับ ต้นนี้หมดเยอะไปหน่อยครับ ยังหนุ่มยังแน่นครับนี่ครับ
เต็มขาเต็มหัว
หากินที่สูงสูงครับนี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดีไปดี
กำลังลงแล้วครับ ไม่ไหวครับหมดเยอะต้นนี้ครับ
มีดแล้ว เหน็บมีดให้ดีนะเพื่อน ไม้ดัน
เยี่ยไม่น่าแก่เยอะเลย
เอออย่างนี้เอาได้มั้ง
ลงเลยครับ
เดี๋ยวมันจะมา
หมดเยอะครับตอนนี้ครับต้องรีบลงครับ
เอาแต่ขึ้นไม่ได้มาแต่ขึ้นไม่ได้
หนุ่มอายุไม่เท่าไหร่เองครับนี่ครับ
จะเอายังไงล่ะ หิว
ฝีมือครับนี่ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีเฉาะของเขานะครับ มือก็ฝีมือพอได้ครับเดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับ นี่กำลังน่ากินนะครับนี่ครับ ดูครับขาวโจ๊ะครับนี่ครับ
แก่ว่ะ
นี่ครับ
ฮะ
เฮ้ยแก่
ล่วงมาครับเลยลูกช้ำไปหน่อยครับนี่ครับ
เฮ้ยลงว่ะ
อืมเสียดายที่ขายที่ร่วงแล้วนะเนี่ย ไปดูเจ้าดิ
ที่นี่น่าจะแก่ว่ะ
อืม ฮะ
โอ้ทำไงได้วะ
เฉาะใต้ต้นกันเลยครับนี่ครับ มาหาขึ้นกินกันครับนี่ครับ ไม่ได้ไปขายแล้วครับนี่ครับ
โอเค
โอ้โห ไม่ออกว่ะ
โอ้โหติดกระเทาวะ
อ่อนจัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับ
หน้าหนาเห็นไหมล่ะ มันจะรู้ว่าไง
กำลังใช้ได้ครับ คนเฉาะอีกคนแคะครับ นี่ครับ
แตกมันแตกนะฮะ
พอใช้ได้ไหมครับนี่ครับฝีมือเฉาะนะครับ
อืม
อืม
ตาลมันอ่อน
เปื้อนดินเปื้อนอะไรกันมั่งครับเพราะเล่นแต่กกกันเลยครับพี่น้อง
หูร่อง หูร่อง
โน่นครับ
อ่อนจะไปนั่นนี่
อ่อน
ถูกแล้วจะจานนี่
ด้วย
จานใช่ไหม
โอ้
กระเด็นไปโน่นเลยครับ
อ่อนจัง
อืมอ่อนเกิน เฉาะยาก เละหมดเลยเสียดายตาย
มันมีแก่มั่งครับอ่อนมั่งครับนี่ครับ แต่ก็พอได้กินครับพี่น้อง
เออ
อืม พอได้ครับเนื้อยังนิ่มอยู่ครับ นะครับ
ดูละไหน
ถ้าลายอ่อนที่ร่วงมาก็สวย
นี่ครับหัวก็ต้มกินได้นะครับนี่ครับต้มน้ำปลาร้าหรือว่าแกง แล้วแต่เราจะชอบนะครับจะแกงหรือต้มน้ำปลาร้าก็ได้หมดครับนี่ครับ หัวมันครับ หัวตาลครับนี่ครับ เม็ดมันครับ พอได้กินครับ มาขึ้นกินเฉยๆครับไม่ได้ขึ้นขายครับนี่ครับ นี่กำลังสวยๆครับอ่อนครับนี่ครับ มีแก่มั่งอ่อนมั่งครับ เราจะเพิ่งฝึกขึ้นกันครับ ยังไม่รู้ว่าตาลมันแก่แบบไหนอ่อนแบบไหนก็ลงมามั่วครับ ครับผม ครับวันนี้ก็ต้องลาอีกเช่นเคยครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ สมชายคนชัยนาทครับผม วันนี้สวัสดีครับ